ทั้งสองท่าน ทุกคนรีบๆตัดสินใจนะคะ รู้สึกตื่นเต้นอยากรวยกันไหมคะ ถ้าอยากรวยตื่นเต้นรีบตัดสินใจกี่รหัสดีคะ ติดต่อปรึกษา ผู้ที่แนะนำท่านมาได้เลยค่ะ และ และเพื่อ อยากจะบอกกับทุกคนว่าไม่ต้องกังวลนะคะ บริษัท Angel Herb ไม่ปล่อยให้เราทำงานคนเดียวอย่างแน่นอนค่ะ เรามี upline มีบอส และโค้ชให้คำปรึกษา ไม่ปล่อยให้เราทำงานคนเดียว เราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ และในวันนี้ และและในวันนี้บอสก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ท่านจะมาทุกครั้งที่เราจัดประชุมค่ะ ขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญบอสโสภิดา หมั่นเรียนค่ะ
ขอบคุณ เอ็ม ซี สาวสวยนะคะ โอ้โห ทำงานประจำอยู่ แล้วก็เข้าร่วมธุรกิจ Angel Herb คือขายเก่งมาก ทำงานโรงงานก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมา ก็เดือนนึงหลายหมื่นแล้วใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็วันนี้ก็พัฒนาตัวเอง โห จับไมค์เป็นครั้งแรก เป็น เอ็ม ซี ครั้งแรกนะคะ เออ คือ Angel Herb เราก็ยินดีแล้วก็มีความสุขที่ได้เห็น หุ้นส่วนของเรา พี่สองก็เป็นหุ้นส่วน รู้สึกว่าเปิด mobile เลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ได้ mobile แล้วแล้วก็มีทีมงานทั้งซ้ายทั้งขวา อ่า แล้วก็มีรายได้แล้วก็สุขภาพดีด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ เอ็ม ซี อีกครั้งหนึ่งค่ะ จำความได้สมัยก่อนเมื่อเป็นสาวตอนนั้นอายุ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ตัวตัวเองเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายก็อดีตก็ทำงานประจำ เรียนจบมาคุณพ่อเป็นข้าราชการครู แล้วก็คุณแม่ก็เป็นแม่ค้า จบบริหารธุรกิจมาทำงานที่ระยอง แล้วก็มาหาทำงานโรงงานเหมือนทุกท่านนี่แหละ คือ อ่า ครอบครัวเราไม่ได้รวยอะไร ทีนี้เราก็อยากรวยใช่ไหมคะ ก็ อ่า เห็นท่านซับบรรยายแผนการตลาด อันนั้นคือใช่เลยตัวเรา ทำงานประจำด้วย แล้วก็ไปเปิดร้าน สมัยก่อนก็ไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าตามตลาดนัด ต้องลงทุน เจ็ดหมื่น สมัยก่อนที่ตลาดสตาร์ แล้วก็ขายไปขายมาขายดีก็เถิบขึ้นไปขายบนห้างแหลมทองที่จังหวัดระยองค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน เออ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่รู้จักงานเครือข่ายเลย มีคนชวนมาฟังเหมือนทุกท่านนี่แหละ เขาชวนไปฟังที่ตึก อาร์ เอส ที่กรุงเทพค่ะ เขาบอกว่าติ๋วอยากรวยไหม ไอเราตอนนั้นเราทำงานประจำด้วย ขายผ้าด้วย เปิดหลายสาขาเลยค่ะ ตอนนั้นเปิดประมาณห้าสาขาที่ตลาดระยอง แล้วก็ปล่อยเงินกู้ด้วย ไม่ได้ตั้งใจปล่อยนะ เขาแม่ค้าบอกว่ากู้ดอกร้อยละสิบมาให้เราช่วยหน่อยเหลืออคิดดอกร้อยละสามร้อยละห้าปล่อยเยอะแยะเลยสัญญาเต็มเลยคือเราก็อยากช่วยอ่ะคือเราเข้าใจว่าเวลาคนมันไม่มีอ่ะคือมันก็ไม่มีจริงๆเราก็ปล่อยไปเชื่อไหมคะสัญญาเงินกู้ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าหน้าตาแบบเหมือนเหมือนใจดีใช่ไหมคะคือไม่ได้คืนหรอกเราก็แบบเออเราก็สงสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าคือเราคงไม่เหมาะกับการที่ เขาเปิดเงินกู้เขาก็รวยใช่ไหมคะทีนี้ก็เลยนี่แหละเข้าฟังเครือข่ายค่ะจนเขาบอกว่าอ่าตัวตัวเองทำต้องขอบคุณบริษัทเครือข่ายบริษัทแรกเลยบริษัทขายครีมสบู่ทำปีเดียวสมัยก่อนอ่ะได้เงินมาตั้งสี่ล้านบาทปีเดียวเยอะไหมคะเมื่อสิบหกปีก่อน ได้ตึกหลังเซ็นทรัลระยองมาก็ตอนนี้ก็หลังละห้าล้านแล้วได้ที่ดินแล้วก็ได้รถสมัยก่อนคันละล้านกว่าบาทเนี่ยก็ขับก็สวยแล้วนะเดินลงจากรถแคมรี่ป้ายแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วชีวิตเราเปลี่ยนแล้วก็ อ่า บริษัทล่าสุดที่ทำมานะคะเราทำมาเก้าปีที่ทำกับท่านทรัพย์ท่านสุรชัยแล้วก็พี่บุญจันทร์แล้วก็ทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาเนี่ยชีวิตเราเปลี่ยนเพราะงานธุรกิจเครือข่ายซึ่งเราแต่ก่อนเราเป็นแม่ทีมเป็นเหมือนทุกท่านตัวติ๋วเองก็มานั่งฟังแผนการตลาดแบบนี้แต่วันนี้ Angel Herb เปิดแผนการตลาดอยู่ที่คู่ละพันหกอ่ะเราจ่ายเยอะมากเนื่องด้วย Angel Herb เปิดมาด้วยความพร้อมเราเป็นบริษัทเครือข่ายที่ลงทุนได้เงินสดทุกอย่าง ตึกเราก็ไม่ต้องเช่าอยู่ที่ระยองแล้วก็สำนักงานสาขาสองเราก็เปิดแล้วแล้วตัวตัวเองก็เป็นบริษัทซึ่ง ผลิตเครื่องสำอางแล้วก็เราเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพราะเนื่องด้วยเราอยู่ในในธุรกิจเรื่องสุขภาพเกิดมาไม่ได้สวยคนเรามันอยากสวยอ่ะมันก็ต้องสรรหาอะไรที่มันสวยแล้วก็เกิดมาครอบครัวเราคุณแม่เป็นมะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายคือเราเคยไปรักษาคุณแม่เราก็เลยรู้ว่า วันนี้สุขภาพโคตรสำคัญเลยวันนี้ถ้าเกิดมีเงินในกระเป๋าสักร้อยล้านเป็นเป็นมะเร็งขั้นลุกลามขั้นระยะสุดท้ายเอาไหมคะ คือวันนี้ถ้าเกิดเราสุขภาพดีเราสามารถหาเงินได้เยอะแยะมากมายทีนี้ตัวตัวเองอ่ะเราอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมาสิบหกปีได้เงินมาโอ้ร่วมเยอะแยะมากมายเลยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเหมือนเวอร์ไปหรือเปล่าได้เงินตัวตัวเองกับโค้ชเนี่ยเคยได้เงินกับเครือข่ายเคยได้สูงสุดเดือนหนึ่งหนึ่งล้านสามแสนบาทเยอะไหมคะ อยากได้กันไหมคะ อยากจะบอกว่าวันนี้ Angel Herb มีความพร้อมที่จะพาทุกท่านประสบความสำเร็จตอนนี้ Angel Herb เปิดมาเพียงแค่สี่ปีสี่ปีในขณะที่โควิดไม่ต้องนับเพิ่งเริ่มเปิดแค่สองปีแต่ตอนนี้ Angel Herb เป็นบริษัทที่ เครือข่ายที่ขาวสะอาดแล้วเรื่องรายได้อยากจะบอกว่าเราชัดเจนบางเครือข่ายบางบริษัท เขา make ตัวเลขคือเขาคือคนไม่ได้มีรายได้เยอะแยะขนาดนั้นแต่ Angel Herb ตอนนี้จ่ายค่าคอมเดือนหนึ่งมากกว่าหนึ่งล้านบาทนะคะและวันนี้วันนี้วันหยุดใช่ไหมคะบริษัท Angel Herb จ่ายค่าคอมไหมคะมีวันนี้ใครได้ค่าคอมมิชชั่นบ้างบริษัทจ่ายจ่ายเงินทุกวันไม่เคยหยุดเลยเราจ่ายแบบเหมือน money game เลยอะคือแบบเราเข้าใจไงว่าทุกคนอะเราต้องการรายได้มิฉะนั้นโรงงานวันนี้อ่ะอีกสองวันค่าคอมออกตอนนี้บริษัทจ่ายทุกวันมองเหมือนตอนนี้เราจ่ายวันหนึ่งสามหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งรวมกันแล้วเดือนหนึ่งเป็นล้านอะตอนนี้แล้วก็ ที่ผ่านโมบายที่ท่านรับแจ้งเมื่อกี้ เจ็ดหมื่นห้าสี่เจ็ดรหัสค่ะสี่หมื่นห้าตอนนี้เราจ่ายค่าโมบายอ่ะแล้วก็มีเงินเดือนกับสมาชิกที่หลายๆคนขึ้นตำแหน่งตอนนี้มีคนขึ้นตำแหน่งเพียงแค่แค่หลักสิบคนเองเนี่ยค่ะแล้ววันนี้ใครทำก่อนรวยก่อนตัวตัวเองมั่นใจมากเลยอีกอย่างหนึ่งสินค้าของบริษัท Angel Herb อย่าลืมว่าโรงงานแต่ละโรงงาน ลงทุนเป็นร้อยล้านนะคะคือเรามี partner ที่คุณภาพเหมือนอย่างเพื่อนเขาเป็น retail ยาเนี่ยคือเขาก็ต้องผลิตยาไปขายให้คุณหมอใช่ไหมคะไป present เหมือนกันวันนี้ Angel Herb เราก็มีแพทย์มีผู้เชี่ยวชาญผลิตสินค้าแต่ละตัวออกมาคือเราไม่ได้มีค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นเราจ่ายค่าคอมมิชชั่นแบบออกแบบเยอะมากออกแบบเป็นประมาณว่าเหมือนกับทุกท่านซื้อมาจากต่างประเทศเลยเนี่ยค่ะมิฉะนั้นวันนี้ถึงอยากให้ทุกท่านมั่นใจได้วันนี้มา Angel Herb มีใครมีปัญหาเรื่องมดลูกเราโคตรโคตรดีอ่ะอยากจะบอกว่าเกี่ยวกับมดลูกปกติแล้วเวลาเราไปหามีปัญหามดลูกเราก็ต้องไปคลินิก หมอผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมคะเฉพาะทางอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหาเรื่องกระดูกก็ต้องไปหาหมอกระดูกมีปัญหาเรื่องดวงตาก็ต้องไปหาคลินิกหมอตาแต่วันนี้คุณมีปัญหาเรื่องอะไรเข้าคลินิก Angel Herb อยากจะบอกว่าจบทุกอย่างแล้วที่สำคัญเป็นธรรมชาติบำบัดแล้วตอนนี้คนมนุษย์ทุกวันนี้เขาหันมาธรรมชาติบำบัดเขาไม่ค่อยอยากจะทานยาสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีถูกต้องไหมคะแต่ Angel Herb สวนกระแสเพราะคนอ่ะเศรษฐกิจไม่ดียิ่งอยากหารายได้เพิ่มถ้าเกิดเศรษฐกิจดีคนมีรายได้เขาก็ไม่อยากจะทำธุรกิจเพิ่มใช่ไหมคะแต่ตอนนี้กำไรมากกำไรน้อยคนก็อยากหารายได้เพิ่มแต่วันนี้ Angel Herb หลายๆคนเหมือนพี่แหม่มจำได้เลยเห็นพี่แหม่มวันแรกไม่มีเงินค่าสมัครแต่วันนี้พี่แหม่มได้กลับไปไม่รู้กี่แสนแล้วถูกต้องไหมคะนี่คือความสวยงามของธุรกิจ Angel Herb คือวันนี้ทุกคนไม่ต้องมีเงินเยอะแยะมากมายล่าสุดนะคะมีพี่น้องกัมพูชาเพราะว่า Angel Herb เราส่งออกกัมพูชาแล้วมีนายทุนมาบอกว่า วันนี้เขาขอซื้อลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียววันนี้เขาจะจ่ายเปิดศูนย์เปิดอะไรเป็นสี่ล้านห้าล้านแจ้งเขามาเลยแต่วันนี้ที่กัมพูชาต้องผ่านเขาแต่เพียงผู้เดียวให้ตัดราคามาเลยว่าราคาเท่าไหร่แล้วเขาก็จะไปขายราคานั้นเราบอกว่าเราไม่ทำเพราะว่าเรารู้ว่าคือตัวตัวเองเคยเป็นผลิตแบรนด์ขายส่งให้กับคนเอาไปสร้างแบรนด์ของของแต่ละแบรนด์เนี้ยค่ะคือถ้าเกิดเราขายส่งอ่ะจะรวยแค่กระจุกจะรวยเฉพาะคนที่มีเงินลงซื้อสินค้าทีละหมื่นขวดทีละสบู่ทีละ พันก้อนอย่างเงี้ย แต่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือที่ยังมีทีมงานกัมพูชาเขาไม่ได้มีเงินเลยเขาลงทุนแค่คอลลาฟิลสี่ขวดเขากินดีเขาไปแนะนำบอกต่อลงทุนแค่ หกพันห้าร้อย แต่สามารถมีรายได้หลักล้านได้สวยงามไหมคะธุรกิจ Angel Herb วันนี้เราสองคนเปิดมาเราไม่ได้กะว่าเราจะรวยอะไรมากมายแต่วันนี้ เราเชี่ยวชาญเรามีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายมาเราก็เลยคุยกันว่าวันนี้ คนเรามันต้องตายกันหมดแหละแต่วันนี้ก่อนที่เราจะตายอ่ะเราลองมาสร้าง สร้างโครงสร้างแบบนี้เพราะว่าตัวตัวเองทำบริษัทเครือข่ายตอนอายุยี่สิบห้าความฝันสวยงามมากว่าเราสมัครหนึ่งวงกลมแล้วเราสร้างสายงานฝั่งซ้ายฝั่งขวาไปหมื่นคน ซ้ายหมื่นคนเชื่อไหมคะคนวันนี้เขาซื้อ คอลลาฟิลหนึ่งขวดคนนี้ซื้อหนึ่งขวดวันหนึ่งมีรายได้วันละหมื่นห้า ตอนนั้นเรารู้สึกแบบโอ้โหแบบชีวิตเราทำไมโคตรดีจังเลยอ่ะ ก่อนแต่ก่อนที่เราจะสำเร็จอ่ะเราก็ออกไปหยอดตาทาแผลเราก็ออกไปชวนคนเหมือนทุกท่านวันนี้เวลาประชุมแบบนี้ตัวตัวเองเนี่ยจะทำทุกวิถีทางเลยจะชวนคนมา ชวนคนมาให้เยอะที่สุดทีมงานเราต้องมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วงานเข้าระบบถึงก็จะชวนคนเข้าระบบทำอยู่อย่างนั้นแค่สามปีอ่ะแต่ทำทุกวันนะตัวตัวเองถ้าเกิดใครได้รู้จักมาตั้งแต่สมัยก่อนเขาจะรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้คือไม่เคยเหนื่อยไม่เคยท้อไม่เคยคือทำเองหมดทุกอย่างทำเองมากกว่า เอ่อ upline มากกว่าเจ้าของบริษัทด้วยซ้ำสมัยก่อนทำเองงานพื้นฐานเองจัดประชุมเองจัดคอร์สเองดูแล support ทีมงานเองทุกอย่างไม่เคยท้อเลยอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสที่ได้มาเปิดบริษัทเองเราก็เลยคุยกับโค้ชว่าวันนี้เรามาสร้างตำนานใหม่วันนี้เรามีความสุขในการที่เรามีทีมงาน run ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วเราเห็นทีมงานไปซื้อรถใหม่ ไปซื้อบ้านใหม่แล้วที่สำคัญนะ เวลาเปิดเทอมติ๋วเชื่อมั่นว่าคนที่มีลูกอ่ะ เวลาเปิดเทอมเครียดไหมคะตอนนี้ค่าเทอมไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนที่ติ๋วเรียนนะเด็กอนุบาลไม่ต้องเสียค่าเทอมเข้ามหาลัยก็เทอมนึงไม่กี่หมื่นแต่ตอนนี้ต้องมีค่าเช่าหอพักค่าเทอมค่าอะไรเยอะแยะมากมายตอนนั้นทำธุรกิจเครือข่ายอยู่มีลูกทีมงานคนหนึ่งที่เขาไม่ได้เข้าห้องสอบ คือเขาเจ็บปวดทรมานแต่เราชวนเขามาทำธุรกิจเนี้ยเขาสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้วันนี้ Angel Herb ก็มีหลายตัวอย่างอย่างเช่นที่จังหวัดตราดก็มีพี่ทิพย์เป็นเจ้าของโรงงานผลิตน้ำดื่มซึ่งท่านลงทุนเงินหมดแล้วสองล้านบาทเปิดโรงงานผลิตน้ำดื่มไปแบกถังน้ำขายอ่ะ ถังละสิบสองบาทแบกไปแบกมากระดูกทับเส้นรถก็พังอะไรก็พังแล้วลูกก็เข้ามหาลัยค่ะวันนี้ขอบคุณ Angel Herb ที่ค่าเทอม เทอมละ สี่หมื่น ห้าหมื่น เขาสามารถส่งลูกเขาเรียนได้แต่วันนี้ ที่ชลบุรีก็อย่างท่านทราบอย่างหลายๆท่านที่มีรายได้จาก Angel Herb ค่ะวันนี้คนใหม่ค่อนข้างเยอะติ๋วเชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่าจังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมซึ่งโรงงานเยอะมาก ตอนนี้ยังไม่มีคนทำถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยของจังหวัดชลบุรีค่ะแต่วันนี้ทุกท่านมาฟังสินค้าดีไหมคะ แผนการตลาดง่ายไหมคะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเออมันทำยังไงแล้ววันนี้ทุกท่านโชคดีมากมีสถานที่สถาบันซึ่งเราไม่ต้องลงทุนเองสิบห้าล้านเนี่ยมีคนลงทุนไว้ให้แล้วค่ะปรบมือให้กับเจ้าของเจ้าของสถานที่ค่ะพี่สมศักดิ์ด้วยค่ะ วันนี้ท่านทำมาก็คือจากธุรกิจเครือข่ายค่ะติ๋วก็ได้รู้จักท่านตั้งแต่สมัยเป็นสาวเหมือนกันเคยเป็นสปอนเซอร์ท่านแต่ก่อนเราอยู่คนละค่ายกันไงไอ้ติ๋วสมัยก่อนเราทำบริษัทอินเตอร์แล้วก็สปอนเซอร์คือทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะวันนี้เราได้มาอยู่รวมกันค่ะต้องขอขอบคุณบริษัทเดิมๆที่ผ่านมาบริษัทเดิมที่ทำให้เราเก่งแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็บริษัทเดิมที่ปิดไปถ้าเกิดไม่ปิดเราก็ไม่ได้มาเปิดค่ะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านว่าวันนี้ให้ทุกท่านเชื่อมั่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องงานสัมมนา อ่าเราจะมีคอร์สที่ระยองวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามตัวโค้ชกับบอสเองเราเคยเข้าเครือข่ายคือคอร์สสัมมนาเราเข้ามาเยอะแล้ว บัตร ห้าพัน เราก็เข้าบัตรหมื่นเราก็เข้าเราก็เข้าไปเรียนรู้ค่ะแต่วันนี้ Angel Herb เราจัดงานสองวันหนึ่งคืน คืออยากชวนไปงานนี้สำคัญมากถ้าเกิดเรายิ่งมีทีมงานเข้าไปเท่าไหร่ตัวเด็กเองเข้าคอร์สมาเยอะแต่เราพอเราไปเรียนรู้ศึกษาเพื่อนใหม่ได้รู้จักอะไรที่เป็นวัฒนธรรมที่ใหม่เราลองไปเรียนรู้ดูค่ะภาคใต้ตอนนี้ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้เราก็บุกทางภาคใต้ชุมพรตอนนี้เติบโตมากค่ะวันนี้เราชลบุรีอยู่ใกล้นิดเดียวเองอยากจะเชิญชวนไปนะคะแล้วเราก็สองวันหนึ่งคืนอาหารตั้งหกมื้อ แล้วก็นำตัวเองเข้าไปเรียนรู้บัตรแค่ สองพัน บาทเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตกเย็นมาก็มีกิจกรรม สมัยก่อนนะคะไปเข้าสัมมนา เราเอาสิ่งที่ดีมาตกผลึกอยู่ที่งาน The Winner ครั้งที่เจ็ดนี้ก็อยากเชิญชวนนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน วันนี้ใครมาฟังแล้ว อยากทำอยากรวยไปด้วยกันก็ปรึกษา upline บริษัทพร้อมแล้วก็ upline พร้อมที่จะนำพาทุกท่านสู่ความสำเร็จค่ะ พบกันที่ Crown Diamond นะคะ สวัสดีค่ะ